สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก มาพูดเรื่องเดิมๆ ที่คนติดตังไว้ ช่วยมาคืนด้วยนะคะ ถึงกูมีหรือไม่มี ก็ตังกู ก็ช่วยมาคืนด้วย เห็นมีกินมีใช้นี่ ทำไมไม่เอามาคืนนะ ก็แปลกๆไหม มีตังใช้แต่ไม่มีตังคืน ผ่อนวันละ100ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แต่ถ้าวันละ20ก็ไม่ไหวนะ เพราะว่ากูไม่ใช่บัง ก็ยังไงถ้ารู้ตัวแล้วก็มาคืนด้วยนะ ไม่ใช่นิ่ง ไม่ใช่ที่แบบว่า ทำตีเนียนนิ่งๆไป เดี๋ยวกูก็ลืม กูไม่ลืมนะ และหวังว่ามึงก็คงจะไม่ลืมเหมือนกัน ยังไงก็ไปละ ไม่อยากพูดมาก คนมารู้ตัวยังไงมันก็ต้องเอามาคืน แต่อีพวกที่ไม่รู้ตัวสิ มันน่าคิด ยังไงก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย